มันกดก่อนอีกตัวเนี่ยมันกดแบบไม่ปั๊มยา
ใช่
ปากหลามอะกากใช่ไหม
เอาเขาไปไหนแล้วอ่ะ
ดีไหมครับ
ได้ยินตอนก่อนจะว่าไปเขาบอกว่าจะหนีอ่ะ
ขายอะไรเดี๋ยวไทยคานไหม
อ้าว
มีไทยคานด้วยเหรอ
เขาบอกว่าเราไปกันดีกว่าเขาบอกเพื่อนเขาเงี้ย
กี่คิวอ่ะไม่รู้ครับดูตั้งแต่เราเนี่ย5 คิว ป่ะ เฮ้ยทำได้ไงทวงตังค์อ่ะ
อ๋อต้องรออะ
ฮะ ว่า
ต้องรอ เอามา
อ้าวมินไปไหนอ่ะ
ไม่ใช่ไปจบปูนเลยเพื่อน
สมิน สมิน Where are you now
พี่แจ็คสวัสดีครับ
มินอยู่ในระดับตายอยู่ในระดับ
ครับ มันรอเราอยู่นะเฮ้ยเหี้ยนะมันรออยู่แท็กซี่หนึ่งอ่ะที่ยังแก๊งวาเลนไทน์ยังอยู่นะ
โดนกระทืบไปแล้วเด็
ใช่เหรอ มันเจอที่ไหน
แถวเนี้ยแหละตอนแรกใช้ชุดเดิมไง
อ๋อ
แล้วก็เลยเปลี่ยนชุด
เอ้ยมันปล้นกันได้แล้วนี่หว่าใช่ปะเอ้ยยัง
คนได้แล้วเหรอ
เออเอ้ย20 M เราแบบ20
หรอ
M อะ
หรอเอาแบบ
25 M อะมีปะ
อยู่มีอยู่เอาเลยเหรอ
ได้เลยไหม
แป๊บนึงนะ25 M เหรอแป๊บนึงนะแบบ
รอเพื่อนแจ็คทำอะไร เพื่อนแจ็คโหลเพื่อนผมมีไทยคานด้วย
ฟังตังก่อน เฮ้ยเพื่อนคุณหนีเหรอเขามาแล้วเนี่ยเพื่อนคุณหนีเหรอ
อยู่ไหนครับ
หนูไม่หนี
เฮ้ยตรงนี้มีตู้เออมี
เพื่อนผมมีไทยคานแล้วนะเพื่อนตรงนู้นมีตู้เพื่อน อ๋อเฮ้ย
ทำอะไรอ่ะโอ้ย
อะไร
มันกดเงินได้ด้วยเหรอตรงเนี้ย
ใช่เลี้ยว
เดี๋ยวผมไปครับเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไป
เดี๋ยวเขามาเนอะแป๊บนึง
ได้ครับได้
โอเคเจ้า พี่ปล่อยหนูไปเถอะ
เอาคุณยังเคลียร์เขาไม่เสร็จเลยเพื่อนคุณหนีแล้วเนี่ย
มันไม่ใช่หนูไงโอ้เราโอ้โหให้เพื่อนหนูเคลียร์ดี
มีคนมาหานายอ่ะ
ใคร
แต่อย่าไปคุยดีอะไรกับมันนะเว้ยเพื่อนมันเลือนโอเคปะ
ใครวะ มันไม่ได้กลับครับเอาตังค์
ครับสวัสดีครับ
นี่นี่นี่ไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ยพูดดิไอ้เหี้ยหมาป่า
ครับสวัสดีครับ
มือใครเนี่ย
ใครวะ
นะครับพี่
ใครวะ
เสียงใครวะเมื่อกี้ เอาเมื่อกี้เหมือนไอ้เหี้ยกะโหลกที่ไหนก็ไม่รู้เลย
ไอ้เหี้ยนี่มันคนไอ้นี่วะใช่ว่าใช่คนให้อ้อยช้างวะ
โอ้โหอะไรโอ้โหอะไรโอ้โหอะไร
ไอเด็กเลี้ยงช้างไงเพื่อนไอ้เหี้ยน่ะ
อ๋อ
มึงเลี้ยงช้างอ่ะ เฮ้ยมึงเอาช้างมาให้กูขี่สองสามตัวแล้วเหี้ยเสี่ยว
เอาช้างเผือกมาให้ครับ
แต่ต้นตีนก็ว่าปั่นเพื่อนกูไอ้จิ๊บ
มันตีนเหรอไอ้เหี้ยแคมป์
แล้วมันปล้นได้วะทำไงถึงจะเช็คได้วะ
อะไรนะ
ปล้นในของในตัวแรกวะ
ไม่รู้ว่าได้แล้วปะได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ทิ้งบนเขาอ่ะไอ้เหี้ย
ได้แล้วไม่ใช่เหรอเพื่อน
เออเราต้องเก็บของ
ปาปาลาสก้า
ชายที่ คนทั้งเมืองตามหานายอ่ะ
ชายที่
มึงคุยดิมึงคุยกับแจ็คดิ
ชายที่
มาดิไอ้น่ะไอ้หมาป่า
เอ็มมาคุยดิ
เฮ้ยกูจำได้
ไม่เขิน
กูจำได้
คุณนึกว่าใครรู้ตอนแรกคุณนึกว่าเฮียบังบอล
บังบอลนะ
โอ้โห
เหมือนจัดหน้ากากอ่ะ
คุยดิ
ตอนแรกไปเล่นธนาคารด้วยแล้วมีคนบอกเฮ้ยไม่ไว้เหรอป๋อเป็นตำรวจเหรองั้นผิดคนละครับงั้นผิดคนละ
ใช่เหรอมึงเป็นตำรวจเหรอเป็นตำรวจเหรอ
มันคนละคนเพื่อนอันนั้นเขาเป็นตำรวจเพื่อน
ขับรถจะไม่เป็นเลยเป็นตำรวจเลย
ไอ้ไม้อะเรียกมันว่าไอ้ไม้อะ
เอสมาเอสมา ถอดหน้ากากได้ถอดหน้ากากได้เฮส
ถอดหน้ากากดิเพื่อน
ถอดดิเพื่อน
ถอดดิถอดเลยเพื่อนเพื่อน
ถอดดิพี่อ่ะเย
ถอดเลยเพื่อน
ดูหน้าเหมือนใครยุงไอ้สัตว์ถอดดิ
เพื่อนหนูไปแล้วครับพี่
ถอดหน้ากากถอดหน้ากาก
ไปไหนน้องเพื่อนน้องไปไหน
เมื่อกี้ไปไหน
อ๋อ
ไปไหนแล้วไม่รู้อะครับหนูไม่เห็น
อ้าวงั้นก็คุณก็อยู่กับเขานะผมไม่เกี่ยวนะ
เออ
เอาคุณหนีนะอันนี้สื่อว่าคุณหนีนะ
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมครับ
มีครับมีบอกมาแล้วนะว่ามีอ่ะ
พรุ่งนี้เต็มตัวนะครับข้อ พรุ่งนี้เต็มตัวนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมคุยเอา
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้งั้นมาพรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้เหรอครับ
พรุ่งนี้เต็มตัวนะ
ไอ้วันนี้ก็ได้
พรุ่งนี้ทำอะไรบ้างครับ
ก็เดี๋ยวรู้เองครับ
วันนี้คุณยังไม่ทำเลยคุณไม่ต้องถามหรอกเพื่อนคุณยังไม่ทำเลย
เดี๋ยวผมให้พวกคุณสองคนเป็นสองคนแรกในประเทศแล้วกันเนาะ
นี่อ่ะมาเนี่ย
มันจะเข้ามาแล้วครับ
นี่ไง
เอามาเลยเหรอ
อ่ะ
เฮ้ยลาอุนทำอะไรวะไอ้หัวหมาป่า
เนี่ยคุณเลือกได้ยังเนี่ยผมให้คุณหอมเพื่อน
น่าจะเป็น
ผมเนี่ย
น่าจะเปลี่ยนเป็นหัวแกะนะไอเด็กเลี้ยงแกะ
ไปดีลกับเขามาแล้วเขาบอกไม่ต้องหอมก็ได้
ตบหรอก
เขาหายโกรธหมดแล้ว
ทำไร
น้องคุณด่าน้องผม
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่คุณน่ะ ว่าคนในแก๊งผม ผมให้คุณเนี่ย หอมเขา
โอ้มันหอมไม่ได้จริงๆค่ะ กับคนที่ไม่ได้เป็นอะไรกันอะ
สองฟอดเองครับแค่หอมมันทีเดียวเอง
นั่นแหละค่ะมันทำไม่ได้หรอก
เหมือนที่คุณเคยทำอ่ะ ทำได้ไหม
ก็อันนั้นมันเป็นมากกว่านั้นไงคะ
โอ้โห
ใช่ไหมเอา
เรา ลดโทษหน่อยได้ไหมคะ ลดหย่อนได้ไหม
หอมโทษโทษไม่หอมอะครับหอมก็แค่หอมอะ
นั่นแหละค่ะทำไม่ได้จริงๆค่ะ
กูก็ทำเสียงฟอดอะนั้นเองจบเลยทีเดียว
หรือว่าจะเอาไอ้ไม้ครับจอยไม้ไหมจอยไม้ไหม
ต้องทำแบบนั้นเลยเหรอคะทำไม่ได้จริงๆ
เอาไอ้ไม้ไหมครับเอาไอ้ไม้ไหมเอาไอ้ไม้ไหม
คืออะไรคะ
หอมไอ้ไม้ไหมครับหอมไอ้ไม้ไหม
คน
อย่าชี้หน้าผม
เยอะแยะ
เฮ้ย
เย็ด
คุณกระทืบมาดิคุณ ไอหัวหมาป่า
เฮ้ยให้มาหนึ่งหนึ่งอาวุธกับผู้หญิงปะแจ็ค
โอ้
สันหาย
โอ้ เรียกเขาว่าไม้อะไรนะไม้สวีเดนนะเขาอะไม้สวีเดน
ไมลินไมลินไมลินเยสไมลินอะเยส
ครับผมชื่อไมมิดอนครับ
ไมลินอะเยสเยสไมมิดอนอะเยส ไมสุอะเยสไมสุ
เดี๋ยวให้M11กับคนนี้ด้วย
เจ้าของโรงสีอะเยส
เฮ้ยอันนี้ใช่ไม้คนเลี้ยงสุกรป่ะ
หนูเล่นไม่เก่งอะค่ะให้พี่หนูแทนได้ไหมหนู
เจ๊มึงพากูมามึงก็ช่วยกูหน่อยดิ ไอ้เจตตี้เงียบเลย
เฮ้ยที่นี่มีงานเลี้ยงสุกรป่ะเพื่อนไม้ผมถนัดอะมี
นี่ไหนมึงบอกถ้าเกิดกูมาเขาจะไม่ให้กูทำอะไรแปลกๆไง
งานเลี้ยงสุกร
มาเจ้าของพลายอะเยสพลายสองเชือกอะเยส
เจ๊
เอางี้ป่ะแจ็ค
เอางี้
เอางี้คุณฟังผมนะเดี๋ยวคุณหนึ่งหนึ่งกับไอ้นี่ป่ะไอ้น่ะหมาป่าเนี่ยถ้าคุณชนะเดี๋ยวผมจะลดผมจะลดให้ผมจะลดให้
ไม่ถ้า
เขาจะลดด้วยซ้ำ
ถ้าชนะปล่อยเพื่อนหนูไปเลยได้ไหมครับ
มันโดนหนัก
เพื่อนเรากูจะชนะได้ไงอ่ะ
โอ้
ลองดูว่าลองดูว่า
ลองดูว่าสองคน
ลองดูป่ะ
ก็ได้อะ
เอางี้
สองสองได้ไหมครับหนูขอช่วยเพื่อนได้ไหม
ไม่ใครเล่นก็ได้เนี่ย
สองสองได้ไหมคะ
ไม่เล่นหนึ่งคนมันไม่
ถ้าคุณสองคนชนะคนใดคนหนึ่งอ่ะ
เอางี้เดี๋ยว
จบเลย
เอางี้เดี๋ยวผมอยู่ฝั่งคุณนะเดี๋ยวผมอยู่ฝั่งคุณนะ
เอางี้เดี๋ยวเจรจาก่อน5 ทีเดี๋ยวขอมือครับเอ้ยขอเบอร์5 ทีเจรจาดิดิวดิดิวดิเดี๋ยวมาดูเยี่ยมไม้โดนตบ
เนี่ยใครก็ได้ใครก็ได้
สองคนอ่ะหนึ่งหนึ่งอ่ะเนี่ยไอเนี่ยใช่ปะถ้าคนใดคนหนึ่งชนะก็คือ
ชนะเหรอเขาดูทรงเล่นเก่งอ่ะ
ใช่
คุณคิดอะไรมากกับคนเลี้ยงช้างเนี่ยเฮ้ย
โอ้โหคือ
มันไม่มีอะไรอย่างอื่นให้ทำหรอคะเช่น
เอางี้ถ้าแข่งอาวุธไอ้ไม้อาจจะแพ้แต่ถ้าแข่งกินหมาอาจจะชนะก็ได้นะครับ
โอ้โห
ใครกินหมา
กินหมา
ไม่ตีดาบนะ
เฮ้ยไม้มิดมึงหุบปากดิเดี๋ยวกูกระทืบมึงไงเหี้ยปัญญาอ่อนในอัลไซเมอร์ตบให้หรอกไอ้ปัญญาอ่อนตลก
ไอ้กำเนี่ยปาก
อันนี้เขามีอะไรแบบกินแบบ หมูหัน
คุณผู้ชายไหนคุณบอกว่าคุณจะช่วยไง
ก็นี่ไงผมก็ช่วยอยู่ฝั่งคุณแล้วนี่ไง
เขาจะไปล้มมวยมึงอ่ะมึงจะโง่ใช่เขาอีกไหม
ไม่ล้มไม่ล้มผมเล่นมีดผมเล่นมีดได้
ก็ด่าแต่เพื่อน
นี่เพื่อนนี่
ด่าให้กูด่า
อย่าทำมัน
โอ้โห เอางี้คุณเรียกตามผมได้ไหมคุณถามเขาเนี่ยหัวหมาป่าเนี่ยใช่คนเลี้ยงสุกรไหมคะเนี่ยคุณถามได้ไหม
ใช่คนเลี้ยงสุกรไหมคะ
โอ้
ต่อดิเฮ้ย ต่อดิเพื่อน
เขาไม่เห็นตอบเลยค่ะ
มาคุยกับนายเพื่อนนายคุยกับเขาหน่อย
พี่
ครับผมเล่นแฮปปี้คนเลี้ยงหมู
เฮ้ย นี่มาดูตรงนี้ดิอยู่ตรงนี้ดิเพื่อน
ฮัลโหล
รู้สึกอยู่บนพื้นไก่ดาวแล้วกูรู้สึกกูไม่ปลอดภัย
เดี๋ยวเนี่ย1-1ครับกับหัวหมาป่าเนี่ยเล่นสองคนเลยก็ได้ครับถ้าเกิดว่าใครชนะเดี๋ยว
รับ
ไปวอร์โซนเลยค่ะมันไม่มีอาวุธ
เดี๋ยว
ปะ
อะไรอย่าบังคับ
เล่นตรงนี้ก็ได้
ใช่ไหมคะ2-1เลยใช่ไหม
เอางี้ถ้าคุณไม่มั่นใจในฝีมือผมเดี๋ยวคุณดูตรงนี้นะคุณดู
ใครคนนึงชนะ
คุณดูผมกับวาเลนไทน์ก่อนก็ได้อะคุณดูผมกับวาเลนไทน์ก่อนไหม
อย่ายัดเยียดกู
มั่นใจในตัวเองหน่อยเพื่อน
ใช่มั่นใจในตัวเองหน่อย
เล่นได้
มามั่นใจในตัวเอง
เอาไหมฮัลโหล
ไปไม่มีใครสั่งกูได้นอกจากมึง
ได้ครับได้
สอง เลย1 ใน 2ถ้าคุณชนะคือจบ
ล้อ
โอเคครับถ้าชนะแล้วปล่อยไปเลยไหมครับ
ไม่ไหวอ่ะเพื่อนเองอ่ะถามดิเอ้ยไม่ไหวทำอะไรเพื่อนถามดิรอ
เขามาต้อนรับเราแล้วเนี่ย
ไอ้ตันไป
เออเขามาแล้ว
ถามดิไม่ไหวทำอะไรเพื่อน
เอาไหม
ใช่
ไป
ไม่ไว้ทำอะไรเพื่อน
เออสวยเฮ้ยเพื่อนถามอ่ะไอ้กระจอก
โอ้ เฮ้ยมึงคุยกับเขาหน่อยดิ
เขาวิ่งไปแล้วนู่นอ่ะเขาวิ่งไปแล้วนู่น
ว้าวเขารอในวอร์โซนละคืออะไร
เขาวิ่งแอบกำแพงเว้ยเขาไม่ได้เข้าเว้ย
หัวเอ็ม
ใช่เพื่อนผมไม่โหดเท่านายเพื่อนผมใหม่เราเพื่อน
มึงถามมินยังให้กูไปอะไรกับเขาอ่ะ มินยังไม่สั่งเลย
เนี่ยก็มินบอกเองว่าเนี่ยเดี๋ยวไปนี่
ให้มินสั่งกันดิ
เราอ่ะ
งั้นเดี๋ยวชื่อมันเอาไปบนเขาด้วย
เอาไง
เขาบอกขอ100,000เองนะจบอ่ะ
บุคคล
แต่ให้วิลลี่มาจ่ายนะ
เอางี้ถ้ามึงชนะเดี๋ยวให้มึง100,000โอเคป่ะไอหัวหมาป่าไอคนเลี้ยงควาย ไอคนเลี้ยงไอ
วันนี้ไอ้ที่นี่มันปาก
คนเลี้ยงลูกออส
เขาอยากไปทำอย่างอื่นมั้ย ว่าเขาบอก
ปากมึงกับท่าเดินมึงนี่ไม่เข้ากันเลยนะ
มึงเลิกเพาะยุงในโอ่งมังกรมึงยังวะไอปัญญาอ่อนเฮ้ยฮัลโหลใครโทรมาวะ
ยืนจ้องกันอุ้ย
อ้าวแล้วไหนเขาบอกว่าเขาจะให้ดูว่า
ไม่มีปีศาจเหรอวะ
กำลังใจ กำลังใจ
ไม่มีปีศาจเหรอวะ
ทีละคนทีละคน
อ๋อเฟิร์งไม่น่าเซตมือปีศาจ
อุ้มไปดิอุ้มไปดิ
เอาแจ็คไปไหนหรอ
โอ้ โหโดยอีโม คุยเอ้ยไปคู่ไอ้เอ้ย
ไปด้วยไปขานุ่มไป
แล้วขอโทษนะ
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลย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 
ลูกค้า